7 ปี ซึ่งวัดดอนขนากก็เพิ่งจะมีการจัดฉลองพระนอนสมโภชพระนอนสีขาวยาว 19 เมตร และได้ฉลอง เป็น จุดไหนสถานที่ไหนเหมาะดี นะครับก็ขอเรียนว่า ไปลอดอุโบสถหลังเก่าก่อน นะครับไปลอดอุโบสถหลังเก่าก่อนเพื่อความเป็นสิริมงคล อุโบสถหลังเก่าที่สร้างเมื่อการเสริมความเป็นสิริมงคล บางบทนะครับก็เป็นการป้องกันพยานอันตรายสิ่งอัปมงคล นะครับ ทางซ้ายมือเลยครับ ประการที่สองในทางธรรม เมื่อเกิดแนวคิดในทางธรรมแล้ว ไม่ว่าจะประกอบอาชีพการดำเนินชีวิต นะครับหรือกระทำการใดๆก็แล้วแต่ ก็จะมั่นคงมีฐานะทางเศรษฐกิจ ที่ดีนะครับ บางท่านบอกว่าก็สรุปว่า ลอดแล้วรวยใช่ไหมนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่หลังจากลอดแล้วนะครับ ผู้ลอดเล็กคนละน้อย นะครับถือเป็นบุญใหญ่ที่สิ่งหนึ่งพี่น้องชาวพุทธเรา นะครับ จะต้องทำบุญกฐินกันสักหนึ่งวัด
น้ำเพราะว่าแบบนึ่งเหมือนหุงข้าวเตาแก๊สอ่ะ
จ้ะ
ค่ะ
ใส่ ใส่อะไรนึ่งอ่ะ
ก็ใส่หม้อเรานี่แหละแต่น้ำแบบน้ำนึ่งน้อยแบบน้อยๆอ่ะเหมือนแบบ
ไม่ใช่
หุงข้าวเตาแก๊สอ่ะแบบพอนึ่งแล้วน่ะน้ำน้อยแล้วเอาไปดงเงี้ย
อ๋อ
คล้ายๆแบบนั้นถ้าไม่อย่างนั้นพวกเกลือพวกอะไรมันไม่เข้าอ่ะ
อันนี้ใส่เกลือด้วยเหรอ
ใส่ค่ะใส่ถ้าไม่ใส่มันไม่ได้รสชาติมันจืด
อันนี้มะม่วงอะไรอ่ะ
มะม่วงโชคอนันต์ โชคอนันต์ไม้
แก่แล้วชอบ
หนูก็กิน
กินไหม
เพราะว่าหนูชอบไงหนูเลยนึ่งแล้วมาขาย
เนี่ยไปงานไหนถ้าเจอก็จะซื้อ
แล้วเมื่อวานไม่ได้
ท้าวเวสสุวรรณ
แกนดี ที่แกนดีมันใส่ วงแขนพญานาค
เดี๋ยวก่อนนะ
อาหารมาก่อน ยิ้มหันมาก่อนลูก ไม่กลัวหรอกลูกตั้งใจดี เอาล้วงไหดิ เนี่ย เดี๋ยวบอกเราก่อน
คนโคตรเยอะเลย
เยอะก็แม่ค้าเขาบอกว่าวันได้เยอะกว่าเมื่อวานนี้ ไปเราขึ้นไปข้างบนนะ
ก็ไปไหว้ก่อน แล้วเขานี่ก็รับก่อนไม่ได้เหรอ
ไม่ได้แต่มาอยู่นะ
ไม่กัน
ไม่ได้เที่ยว
ไม่เคยอยู่ทางไหน
ถ่ายรูปใช่ไหม
ความดัน แล้วก็ค่าอิ่มตัวของออกซิเจนในเลือด นะครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับรวมถึงการบริการ ยาสา หรืออยากจะ ตรวจสุขภาพของตัวเองไม่ว่าจะเรื่องของความดันนะครับก็มีความสำคัญเหมือนกัน นะครับบางท่านเรียนเชิญนะครับติดพุ่มกฐินกองกลางท่านที่ลดให้ก็ขอกราบขอบพระคุณ นะครับเพราะว่ามันเป็นทางเชื่อมต่อระหว่างอุโบสถหลังเก่าแล้วก็มาสถานที่แห่งนี้ ที่เรียกว่าเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ ของวัดดอนพะนำนะครับสถานที่แห่งนี้ตามคำขวัญคำกลอน เจริญรุ่งเรือง บางประเทศก็เสื่อมถอยไป แต่มา ประเทศไทยแล้วก็มีหลักฐานเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก เนื่องจากพี่น้องชาวพุทธมีจิตใจที่เป็นบุญเป็นกุศลใจบุญสุนทาน ความสุข เป็นสิ่งพระพุทธศาสนิกก็เลยเจริญ นะครับ วัดดอนพะนำ เป็นปางพระนอนหรือปางไสยาสน์ปางนอน นะครับสีขาวยาว 19 เมตร บางท่านก็เรียกสั้นๆว่าพระนอนนะครับพระนอนสีขาว นะครับ ก็เมื่อท่านมาแล้วนะครับท่านก็ลอดถ้ำ พระภิกษุสงฆ์ ตั้งแต่2 ทุ่มขึ้นไป นะครับ
เลขอะไร
เลข 7
ถือว่ามีอานิสงส์สูง
7ก็อายุแม่อีกแหละ
ที่ นะครับที่เป็นส่วนรวม ถือว่ามีอานิสงส์สูง
เลขอะไร
ก็คือการทำบุญที่ไม่ยึดติด
เลข 1
ซื้อหวยแน่นอน
ไม่ได้เน้นเรื่องของความ
รอบนี้
ยึดติด
สาธุ
เรื่องของส่วนรวมเป็นหลัก
ถ้ารวยแล้วจะได้มาอีกรอบนึง
เกิดจากการทำบุญ
ใส่ทองสา
ที่ยังประโยชน์ให้กับส่วนรวมถือว่าครับ กาญจนบุรีนะครับ จังหวัดกาญใช่ไหมปออะไรครับ เชิญครับรับกำไรกันคนละลูกคนละเส้นเลยคนละลูก พี่โตมานะครับ นะครับ ก็เรียนเชิญนะครับขออนุญาตใช้เป็นประชาสัมพันธ์ ท่านที่เดินทางผ่านประชาสัมพันธ์นะครับถ้าอยาก พุ่มกฐินกองกลาง พุ่มกฐินกองกลางเลยครับ จุดบุญก่อนนะจุดบุญก่อนเลยหลักนะครับ จุดบุญกันก่อนนะครับ จุดพุ่มก่
ที่ข้าพเจ้าวันนี้ด้วยค่ะ
เอาเลขอะไร เขามาถามมาถูเหรอ่ะ
ถูถูถู
เห็นเลขป่ะ
ไม่เห็นหรอก นี่เป็นเหมือนเลข6เลย
เลข6ใช่ไหม ฮะ ว้าว เลข6
มาตรงนี้ ถ้ามีโชคมีลาภขอให้ออกมาตามข้าพเจ้าตามที่ข้าพเจ้า เลขที่ มีเลข3เนี่ย
เลขอะไรนะ
เลข3เนี่ยเลข 3เนี่ย
ดูไหน ดูยังไง
เลข3นี่ไง
ลากเลข ลากเลขไง
73 73 73 73ถ้าถูกแล้วก็จะมาแก้บนค่ะ73ค่ะ อ๋อ
ได้มาอย่างบริสุทธิ์ ขอบูชาพระพุทธ บูชาพระธรรม บูชาพระสงฆ์
494ป่ะ
494ใบ
เออมี
เดี๋ยวนะครับวางไว้
อะไรอ่ะ
จิบเอง
ใบละ100จ้ะ
เอามา 411ไม่มีอ่ะ
เจมี411ไหมลูก
นี่เลขที่ถูกอันนี้แหละ
มีแต่141 411 มีแต่114จ้ะ
มี411ไหม
411มีเป็นใบหนึ่งได้ไหมคะ
ได้
ใบเดียวค่ะ
เจอเลย
คุณแม่มีสองใบแต่เลข ท้ายเหมือนนะไม่เหมือนได้ไหมคะ
มันถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วมัน อ่ะ อันนี้411กับอันนี้อะไรอ่ะ
มันมี411สองอันแต่ว่า
แต่ว่ามัน
เลขท้ายเหมือน
โอ้ยเลขท้ายเหมือนเอาได้
เอาสองใบหรือใบเดียวคะ
เอาสอง
ได้ค่ะ เผื่อเป็นคู่ได้ไหมคะ117
หลังจากไหว้พระจนล้มเอาใหม่ หลังจากไหว้พระจนล้มละลายไป ใน
แผงลอตเตอรี่
เดี๋ยวไปต่อกันครับใน จังหวัดนครปฐม
องค์พระปฐมเจดีย์
โอเค
ไป
นึกถึงตาก่อนเลยดูดิแม่หลานนี่เกรด สุดยอดเลย ไม่กล้าอยู่หรอกเพราะตา เหมือนครูเด็กๆกลัวครูเด็กๆไม่กลัวครูครูก็ต้องมีจิตเมตตา
เกรงนะคะ วางเลยค่ะวางลงเลยค่ะวาง ดีค่ะ
นะครับ ปีหนึ่งก็มีครั้งเดียวนะครับวันนี้เป็นบุญใหญ่ได้มีโอกาสมาฝากเป็นเนื้อนาบุญกฐิน ของวัดดอนมะดัง
ถวายพานดอกไม้ไหว้พระได้นะจ๊ะ
เดี๋ยวเราจะได้กินไอติมหรือเปล่า พอตัวอย่างดื้อดิ จังอ่ะ เอาไปนะ ดาวเอาลูกมาขี่ช้างลูก นี่เอามายืนเนี่ยพาลูกมายืนข้างนี่เอามายืนเนี่ยพาลูกมายืนข้าง
ร้อนร้อน
กี่โมง